สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเออนะครับผม วันนี้แล้วก็ได้รับเกียรตินะครับ เอาเชิญมาจูนเครื่องสองร้อยสิบครับ หก เอ็น เอช เจ้าของบอกว่าไม่มีแรงเลยครับคันนี้ นี่ครับ รถไม่มีแรงเพราะว่าเอ่อให้มาดูให้หน่อยก็เลยมาครับ มากับ เอ็น บี อาร์ คันแรงของเราครับ นี่ครับก่อนจูนนะครับนี่ก่อนจูนก่อนจูนก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนจูน มากับป๋าดมครับ ขายขายได้เจ้านี่แหละ
ที่หนึ่งนี้ไงเลยหนูบอก
เอ่อรุ่นนี้ก็ ผมก็ไม่เคยจูนนะครับ เดี๋ยวต้องรอชมโอเคครับ รู้เรื่องครับ เดี๋ยวเรามาดูความไหลนี้โอเคครับ ดับเครื่องครับ เดี๋ยวหาไปเอาชุดกุญแจลงมาบล็อกว่าต้องได้เอาแต่ถุงปากไตกับขวานกับไขควงคีม
เครื่องต้องเหยียบคันเร่งช่วยเป็นเพราะอะไร
เอ่อ น่าจะลูกปั๊มไม่ค่อยดี
ปั๊มมันไปหมดแล้ว
แต่มันจูนได้แรงแรงกว่าเดิม
แต่ถ้าไม่จบเช็คปั๊มเนาะ
ถ้าไม่จบ
ถ้านั้นใช้อย่าลืมเลย
เปิดปั๊มได้
เนี่ยบอกอันตรายนะ
นี่ครับ อันตรายนะครับ พวกนี้นี่ ต้องเอ่อระวังครับ
ขาดข้างล่างไม่รู้เรื่อง
ถ้าขาดข้างล่างนี่ โอ้ เครื่องเรียบร้อยเลย ปูเลย
พ่นเลยนะครับบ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 บเอาเบอร์อะไรครับ อาจารย์
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับขอดมันหรอวะอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมากลับกัน
อ่ะ ถือ
อ๋อไม่ขับขับโทรศัพท์ครับ
นี่ครับ เหตุผลบางทีที่รถหลายเจ้ามีปัญหาครับ ก็ดูครับ สภาพสวยครับ สวยพอสมควร
เจ้าของบึง
ท้าทายเจ้าของเขาเบิ้งเออนั่นเจ้าของไม่อยู่นะครับนี่
เจ้าของรถไม่อยู่ครับ สั่งจูนเลยครับ
เขาเป็นเอฟซีไปอันนี้งานถนัดของเขาครับ ยามใส่ครับ
มา
ผมชอบครับงานประจำ
เดี๋ยวพามาล้างก่อนครับ
อืมทำไมไม่ทำนะ
เป่ากันเลยเหรอเว้ย
เรามาล้างที่ เอ็น พี อาร์ ครับล้าง เอ็น พี อาร์ เอ็น พี อาร์ เรามีก๊อกสองครับ ถอยห่างเลย เป่าครับทำความสะอาดครับ เอ็น พี อาร์ เรามีครบทุกอย่างครับ
ยกเว้นเด็กหน้ารถครับ
ยกเว้นเด็กหน้ารถ
ที่เอามายังไม่ได้ซ่อม เอามายังไม่ได้ซ่อม
กี่ปี
ไม่ นี่แกเอามือสองมาครับเพิ่งได้ปีปี
เบอร์สิบเจ็ดมั้งพี่
เจ็ดหลุมโอ้โห
ปีหน่อยๆ คันนี้กับคันโน้นราคาเท่าไหร่ห้าห้าเท่ากัน
ห้าห้า
ห้าสิบห้าเท่ากัน
พ่อฟัง
พวกข้างนี่ หาที่หาย
พ่อฟัง
แต่ขนาดเครื่องบน
เลย
ของน้องได้
เลยดาเลยนะ
อืม
ร้อยเก้าห้าหรือสองสิบ
สองร้อยสิบ
เสียงมัน แตกเยอะเนาะ
ก็บน
อันนี้ยามไซเรียบร้อยครับแล้วก็แยกน้ำมัน
ช่าง
ข้างในเรารับยามใส่ตามบ้านเรือน รับยามด้วยครับ ไม่ใช่ว่ายามใส่ปั๊มอย่างเดียว ตามนาน้อยนาใหญ่ยามได้หมด เราในที่แหละคนไทย
บอกแล้วพี่ออกไหม
รับเจ็ดลุมหนึ่งครับมือว่าไปว่า
อย่าหาทำครับแบบนี้ครับ
ให้แต่หาทำมาสิ อย่าหาทำ อันนี้คือบักหาทำ เนี่ย
เอาอย่าง
เสร็จแล้ว เอาหาไปสตาร์ทเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาบางที่มันหายไป อันนี้ค่าแรงครับสามพันห้านะครับ
อ่าเดี๋ยวลอง เครื่องดูครับ
ได้ได้รถคันเร่งเนาะ
เดี๋ยวลองดูครับ
เนาะ
นี่ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นหน่อย
นี่มันสะดวก
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ หลังจากจูนเสร็จครับ ยังออกกว่าเดิมครับ นี่ ดูคันเร่งหลังจูนนะครับหลังจูน เสียงมันจะเอ่อกระหึ่มกว่าเดิมนะครับมันจูนได้ จูนได้หลายวิธีครับเราต้องดูที่ ที่เครื่องยนต์ก่อนว่าเครื่องยนต์อาการนี้เนาะเราจะจูนตรงไหน ไม่ใช่ว่าเราจะจูนสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้ามันจูนไม่ถูกมันก็จะทำให้เครื่องเราเพี้ยนได้ครับ เราต้องดูอาการเครื่องก่อนว่า เสียงแบบนี้อาการแบบนี้มันออกมาจากสาเหตุอะไร ต้องต้องดูให้ละเอียดนะครับก็ง่ายๆก็ ต้องเป็นคนที่คลุกคลีกับรถมานานครับถึงจะรู้ครับ เดี๋ยว จะไปดูฝั่งนั้นครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาอีกสักหน่อยหนึ่ง เอาถือนะ อีกจังหน่อยครับ อันนี้เครื่องเครื่องเดินเบา
เอาคันเร่งเอารอบลงอีกมั้ง
อ่ะ หมุนหมุนหมุนไทยคันนี้
<laughs> เฮ้ยเอาเพื่อเปิดแอร์เลย
เปิดแอร์ผสม
ใส่นี่เลย เป็นจังไหน
นี่
ฮะ
เดี๋ยวไปลองฟังลองแตะ หลังจากที่เราจูนนะครับ เดี๋ยวให้คนขับลองแตะเร่งดู เป็นไง
โอเคครับ
นิ่งกว่าเดิมไหม
นิ่งกว่า นิ่งกว่าเดิมนิ่งกว่าเดิมเสียงโหดกว่าเดิม
ยัง นี่เอา เดี๋ยว หัวลงเรียบร้อยครับเจ้าของบอกเมื่อกี้เออเดินเบาชอบดับครับดับครับผมเลยจูนให้ใหม่แล้ว โอเคครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเออ่อนด้วยนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปว่าให้เขาลองดูว่ามันจะแรงกว่าเดิมไหม ครับก็สวัสดีครับ